ค่ะตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มสามสิบห้า
สี่ทุ่มสามสิบห้านาทีขณะนี้เราอยู่กันที่
สะพานมัฆวาน
สะพานมัฆวาน มัฆวานรังสรรค์นี่ค่ะ นี่เรามาดูสถาปัตยกรรมอันยอดเยี่ยม เห็นไหมนี่ Berlin
วอล
Wall of Thai Police State ภาษีประชาชนทั้งนั้นเนี่ยที่ทำกันเนี่ย เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามพื้นก็มีนะ แต่ว่าเราไม่สามารถจะให้เดินอ่านให้หมด ด้านหลังเราเป็นเวทีของมัฆวานเนาะของสะพานมัฆวาน ตอนนี้เราก็ยังเดินเล่นกันอยู่ล่ำไป วันนี้เราไปมาหลายที่มากกระทรวงการคลังพรุ่งนี้เราจะไปเคลื่อนขบวนกันนะจ๊ะแต่จะบอกว่าข้างในเออเดี๋ยวให้ไปดูข้างในดีกว่า ข้างในนะ มันแบบ มันแบบ เกินจริงอะดูดิ เห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นเปล่าว่ามันเป็นลวดหนามอะเออ มันเป็นลวดหนามเว้ย เห็นเปล่า ดูดิ มันเป็นลวดหนามที่แบบเกินจริง แม่บอกว่าเป็นลวดหนามหีบเพลง หีบเพลงซึ่งมีความคมมาก ด้านหลังเราเป็นโน่น ยู เอ็น อืม ไปละ วันนี้รักชาติเต็มหัว รักชาติล้นหัวไปเลย ไม่มีอะไร จะให้ดูมีแต่สถาปัตยกรรมของพี่ๆ ที่เขียนไว้สวยงามมาก เราก็มา มาดู ช่างภาพของเรานะคะ ไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้อาจจะอัดให้ดู ล่ำไปเรื่อยๆ นี่ เออ ไอ้บ้า นี่ นี้เขียนว่า เนวินนรกชอบ ทักษิณเราก็เหยียบเหยียบเหยียบทักษิณนะคะทักษิณเราก็เหยียบเหยียบเหยียบ แล้วก็มี มี มีอะไรอะ มีลีเดีย มีปู มีปวีนา อยากได้อะไร อยากได้เหยียบใครเราก็เหยียบ มี มีธิดา นี่ธิดาเราก็เหยียบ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  เหยียบตัวจริงไม่ได้เราก็เหยียบชื่อมัน
เรียนอยู่ดีเนอะไม่มีอะไรเนาะ
โอ้หน้ามัน ไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เขาเขียนว่าบริเวณพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ประกาศใช้พรกสอรสรับทราบ รับทราบบ๊าย